สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เรามาแนะนำวิธีการใช้งานชีวภัณฑ์ค่ะ เราสามารถแบ่งใช้งานตัก หนึ่ง ช้อนชาผสมน้ำได้ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ ผสมผงชีวภัณฑ์ให้เข้ากับน้ำค่ะ แล้วรอจนตกตะกอน วันนี้ถังพ่นที่เราใช้ขนาด สอง ลิตรค่ะ เป็นถังแบบปั๊มน้ำขึ้นมา ให้เราเลือกหัวพ่นที่มีรูใหญ่เพื่อป้องกันหัวพ่นอุดตัน จากนั้นให้เราเทน้ำที่เราผสมผงชีวภัณฑ์ไว้แล้วเทในถังพ่นค่ะ ประโยชน์ของเศษตะกอนอย่าทิ้งนะคะ ใช้ผสมน้ำรดผักดินต่อได้ หรือใส่กล่องปลูกกำจัดหนอนแดง บำรุงรากได้ค่ะ หรือใช้อนุบาลรากผักที่เกิดจากการเน่าเสียหรือรากแคระแกรนปมได้ ต่อมาเป็นขั้นตอนการพ่นค่ะ หลังจากที่เราแยกต้นกล้าลงกล่องปลูกแล้ว เราจะยังไม่พ่นผักโดยทันทีนะคะ จะรอให้ต้นกล้าปรับตัวได้กับกล่องปลูกที่เราแยกลงไป แต่ในระหว่างนั้น ทางสวนของเราจะพ่นรอบบริเวณพื้นที่ปลูกทุกๆสองวันค่ะ เพื่อป้องกันมดหรือแมลงเดิน ซึ่งต้นกล้าจะโดนรบกวนมากค่ะในช่วงนี้ หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ หลังจากที่ผักของเราได้ปรับตัวลงในพื้นที่ใหม่เรียบร้อยแล้ว เราจะผสมน้ำและพ่นชีวภัณฑ์อย่างในภาพค่ะ โดยจะพ่นรอบกล่องปลูก และให้โดนผักทางด้านหน้าใบผักและด้านหลังใบผักค่ะ ว่าด้วยเรื่องของศัตรูพืชค่ะ หลังจากที่เราแยกต้นกล้าลงกล่องโฟมแล้ว สิ่งที่เราจะพบคือ มด แมลงเริ่มเดิน และจะเริ่มมาเกาะผักของเราค่ะ ทางสวนเราก็พบเหมือนกัน เป็นเพลี้ยไฟ จะเริ่มเกาะต้นกล้า ระหว่างนี้เราจะพ่นให้ทั่วๆค่ะ จุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งคือ ด้านใต้กล่องปลูกค่ะ พวกมดหรือแมลง หากใครไปสนามหญ้าแบบของบ้านผักคูคูนะคะ จะมีพวกแมลง หรือเป็นรังมดอยู่ข้างใต้ บางครั้งค่ะ มดพวกนี้เจาะถุงดำจนน้ำรั่วไปแล้วก็เคยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องป้องกันคือ ต้องฉีดพ่นให้ทั่วเลยค่ะ เพราะอันตรายมากเลย น้ำในกล่องอาจหายไปได้ โดยที่เราไม่ทราบสาเหตุเลย เพราะว่าจะเป็นแค่รอยตามมดเล็กๆค่ะ ต่อมาค่ะ นอกจากเราจะใช้ชีวภัณฑ์พ่นป้องกันแล้ว เราจะต้องจัดสภาพโรงเรือนปลูกของเรา ให้โปร่ง โล่ง และระบายอากาศ นอกจากจะช่วยป้องกันเป็นแหล่งสะสมศัตรูพืช หรือวัชพืชแล้ว เรายังสามารถป้องกันโรคใบจุด หรือโรคระบาดที่เกิดจากผักได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับฤดูฝนนี้ อย่าลืมดูแลสุขภาพผักและพ่นชีวภัณฑ์กันไว้อย่างสม่ำเสมอนะคะ การใช้งานชีวภัณฑ์เป็นทางเลือก ให้เราหลีกเลี่ยงลดการใช้เคมี และทำให้ผักของเราสุขภาพดีปลอดภัยส่งตรงถึงมือผู้บริโภคค่ะ